สวัสดีครับผมทนายวีรยุทธครับวันนี้ผมก็จะมาพูดเรื่องของสามเรื่องที่ต้องรู้ก่อนขึ้นศาลคดีฟ้องชู้หรือฟ้องหย่านะครับ ในคดีฟ้องชู้หรือฟ้องหย่าเนี่ยนะครับสามเรื่องที่เราต้องรู้ในเรื่องสำคัญเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับข้อแรกเลยนะครับการฟ้องชู้หรือฟ้องหย่านะครับเราจะฟ้องหย่าอย่างเดียวไม่ฟ้องชู้ก็ได้นะครับหรือเราจะฟ้องชู้ไม่ฟ้องหย่าก็ได้นะครับหรือจะฟ้องชู้และฟ้องหย่ารวมกันไปในคดีเดียวกันก็ได้นะครับ ทั้งนี้ก็อยู่ที่ว่าเราเนี่ยต้องการจะหย่าตอนนี้เลยไหมหรือเรานะครับยังไม่อยากจะหย่านะครับ ก็อยู่ที่ว่านะครับมีแนวโน้มหรือไม่ที่อีกฝ่ายหนึ่งจะกลับมาอยู่กินแบบสามีภรรยากันต่อไปนะครับอันที่สองนะครับการฟ้องหย่าเพราะมีชู้เนี่ยนะครับไม่ต้องเปิดเผยคำว่าเปิดเผยหมายความว่าให้บุคคลอื่นเนี่ยรับรู้ว่าเป็นสามีภรรยากันนะครับเมื่อก่อนนะครับการฟ้องหย่าเพราะมีชู้หรือการฟ้องชู้นะครับจะต้องมีการเปิดเผยแต่ปัจจุบันนะครับเพียงแต่คบหามีความสัมพันธ์ทำนองชู้นะครับก็ฟ้องหย่าเพราะมีชู้ได้หรือจะฟ้องชู้อย่างเดียวก็ได้นะครับอย่างเช่นนะอะไรอย่างเช่นหลักฐานในไลน์ถูกต้องไหมครับที่เขาคุยกันมีความสัมพันธ์ทางเพศกันนะครับนัดกันไปนอนที่นู่นที่นี่ส่งรูป บอกรักกันนะครับหรือส่งภาพถ่ายกันในไลน์ นะหรือในแชทส่วนตัวก็แล้วแต่ ไอ้ต่างไอ้สิ่งต่างๆแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าความสัมพันธ์ทำนองชู้แม้ไม่เปิดเผยก็ฟ้องหย่าเพราะมีชู้หรือฟ้องชู้อย่างเดียวก็ทำได้นะครับในการเรียกเงินค่าเสียหายนะครับอันที่สามครับ หลักฐานเวลาเราฟ้องหย่านะครับหรือฟ้องชู้ไม่ว่าเราจะอ้างเหตุหย่าอะไรก็ตามนะครับ ถ้าเกิดเป็นกรณีที่ เหตุหย่าเรื่องอื่นเช่นนะครับทำร้ายร่างกายหรือเหตุหย่าว่าถูกหมิ่นประมาทนะครับหรือ ถูกทำร้ายจิตใจไอ้พวกนี้เราต้องแนบหลักฐานไปตอนที่เราฟ้องนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นการฟ้องหย่าเพราะมีชู้นะครับหรือฟ้อง ชู้นะครับเรียกค่าเสียหาย ตอนที่เรายื่นฟ้องนะก่อนที่เรายื่นฟ้องเนี่ยนะครับ เราไม่ต้องแนบหลักฐานเข้าไปนะครับเพราะอะไรครับเพราะหลักฐานตัวนี้นะครับสามารถที่จะส่งวันที่มีการสืบพยานได้การที่เราแนบหลักฐานไปเนี่ยนะครับก็จะทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยนะครับรู้ว่าเรามีหลักฐานประมาณไหนแล้วก็อาจจะเอาไปต่อสู้คดีได้นั่นเองนะครับฉะนั้น รูปภาพนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับหรือว่าวิดีโอที่เขาคบหากันไม่ว่าจะเดินเข้าหอพักเดิน เข้าไปบ้านเดียวกันอะไรก็แล้วแต่นะครับ หรือขึ้นรถด้วยกันเนี่ยก็ควรจะเก็บไว้ตอนที่สืบพยานจะดีกว่านะครับจะดีกว่านะครับ แถมนะครับในคดีฟ้องหย่าฟ้องชู้เนี่ยนะครับก็ต้องมีพยานบุคคลด้วยนะครับพยานบุคคลนะครับ ที่เราอ้างว่ามีเหตุหย่าถ้าเกิดว่าเห็นว่าเขามีชู้ด้วยกันพยานบุคคลก็ต้องเป็นคนที่รู้จักเขาอย่างเช่นในที่ทำงาน เป็นเพื่อนร่วมงานหรือเป็นชู้กันนะครับก็ต้องมีเพื่อนร่วมงานมาเป็นพยานด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิด เป็น เพื่อนบ้านหรือเป็นญาตินะครับเคยเห็นเขาเดินเข้าบ้านด้วยกันอย่างเงี้ยนะครับสมมุตินะก็ไอ้พวกนี้ก็เป็นพยานได้แต่ถ้าเกิดว่าบอกว่า ไม่เกี่ยวข้องเลยนะครับแต่เคยเห็นก็ต้องมาสืบนะครับว่าไอ้ที่เห็นเนี่ยนะครับเห็นเขาเดินไปทำอะไรกันนะครับสมมติเขาเดินคู่ด้วยกันเนี่ยทนายเคยพูดแหละนะครับเขาเดินคู่ด้วยกันหน้าโรงแรมนะครับก็เลยเอารปภนะครับมาสืบว่าเคยเห็นบุคคลสองคนเนี้ยนะครับเข้ามาในโรงแรมไหมนะครับรปภก็เลยบอกว่าเคยเห็นสองคนเนี้ยเข้ามาโรงแรมจริงนะครับแต่นะครับจะเดินเข้าห้องเดียวกันไปหลับนอนด้วยกันหรือไม่เนี่ยมันไม่มันไม่รู้มันไม่ทราบนะครับฉะนั้นเราก็ถ้าเกิด มีหลักฐานเนี่ยว่าเขาเปิดพัก หรือกล้องวงจรปิดนะครับเดินเข้าไปในห้องด้วยกันสองต่อสองนะครับตรงหน้าห้องนะครับ ล็อบบี้โรงแรมซึ่งความจริงแล้วมันก็ค่อนข้างขอยากเนาะแต่ถ้าเกิดมีนะครับพวกนี้นะครับก็สามารถที่จะเอามาได้หรือเอาเพื่อนที่ไปวันนั้นของเขานะครับหรือเราติดตามไปนะครับแล้วเราทราบว่าเขานอนพักที่ห้องนี้มีหลักฐานนะครับ อย่างเงี้ยนะครับก็จะมีน้ำหนักแต่กรณีที่บอกว่า ไปเจอเขานอนหลับในห้องเนี่ยนะครับมันชัดเจนอยู่แล้วครับว่าเขาเป็นชู้นะครับเพราะเราไปเห็นด้วยตาแต่ตอนที่เราไปบุกเข้าในห้องเนี่ยนะครับก็ต้องมีพยานที่ติดตามเราไปด้วยนะครับทนายไม่แนะนำให้เราเนี่ยเข้าไปในห้องที่เขานอนคนเดียวเพราะว่าอาจจะมีอันตรายนะครับ ก็คือเอาเพื่อนเราไปหนึ่งคนหรือเอาลูกเราไปนะครับที่เป็นโตที่โตนะครับไม่ใช่เอาเด็กไปนะครับ เอาที่รู้เรื่องที่จะมาพูดที่ศาลได้อะไรเงี้ยนะครับว่าเป็นพยานคือคือเห็นเขามาจอดรถที่โรงแรมม่านรูดแล้วก็เดินเข้าไปในห้องนอนเดียวกันนะครับและในวันเกิดเหตุเราก็เข้าไปจับนะครับว่าเขากำลังอถอดเสื้อหรือยังไม่ถอดเสื้อนะครับแต่กำลังที่จะ อยู่ในห้องด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะทำอะไรกันต่อไปก็ อาจจะมีการนำสืบถึงตรงนั้นแล้วก็พอถึงเวลาออกปุ๊บทำอะไรต่อนะครับกลับไปที่ไหนได้มีการ พูดว่าอย่างไรบ้างนะครับ ส่วนมากเวลาไปจับอย่างนั้นอ่ะมันก็จะมีการพูดให้ยอมรับสารภาพเนาะว่าเป็นเป็นเป็นชู้กันไหมอะไรเงี้ยนะอันนั้นเป็นเป็นเรื่องที่ปกติของที่เราตามมานะครับส่วนมากเนี่ยเดี๋ยวนี้นะครับก็จะมีเครื่องติดตาม จี พี เอส หลายรูปแบบมากนะครับไม่ว่าจะเป็น AirTag อะไรของเขาเนี่ยที่ขายใน Shopee Lazada นะครับ หรือขายตามร้านห้างสรรพสินค้านะครับเป็นเครื่อง AirTag จะระบุตำแหน่งนะครับทาง จี พี เอส หรือบางทีเนี่ยนะครับ ก็สามีหลายท่านใช้ iPhone iPad นะครับ ก็ Apple ไอ ดี เนี่ยมันก็เด้งไปที่ภรรยา นะครับ ไปเปิด ไลน์ในอีกเครื่องหนึ่งได้ เราใช้ iPhone วันตรงนี้นะครับ iPad มี ไลน์ นะครับ ก็จะเด้งเข้าไปได้ แล้วก็หลักฐานตรงนั้นก็อาจจะ เอามาสืบพยานนะครับ ส่วนมากเนี่ยนะครับ การฟ้องพวกชู้พวกอะไรพวกนี้มันจะมีหลักฐานอยู่แล้วนะครับ จะมีข้อมูลอยู่แล้วแหละนะครับ ผู้หญิง หรือภรรยาเนี่ยก็จะมีข้อมูลอยู่แล้วว่าสามีเนี่ยมีชู้ เพราะว่ามีพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ไม่ค่อยกลับบ้านนะครับ เอ่อ เลิกงานนะครับ ก็บอกว่ามีธุระที่นู่นที่นี่นะครับ บางทีก็ มีความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานนะครับ บางทีจับยากนะ บางทีเคยเจออยู่เรื่องหนึ่ง คือ แต่งงานกันนะครับกับภรรยาแล้วไม่มีลูกด้วยกันนะครับ แต่ไปมีลูกกับชู้นะครับ แล้วก็ ตัวสามีเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วนะครับ มันรู้อีกทีครับ ตอนที่เขามายื่นขอมรดกนะลูกชู้ลูกชู้ แต่ถามว่าเขามีสิทธิ์ไหมในกฎหมายมรดกเขาก็มีสิทธิ์เนาะ เดี๋ยวนอกเรื่องไปนะ แล้วเพราะเราพูดเรื่องฟ้องชู้ฟ้องฟ้องหย่านะครับ สามเรื่องที่ต้องรู้ อันนี้ก็ ฝากกันแบบสั้นๆแล้วกันนะครับ ปรึกษาปัญหาเรื่องคดีหย่าคดีชู้นะครับ ปรึกษาฟรีเบื้องต้นปรึกษาแบบมีค่าปรึกษาจะแตกต่างกันในรายละเอียด ถ้าชอบคลิปวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามครับ สวัสดีครับ ขอบพระคุณมากครับ